สวัสดีครับ วันนี้ก็มีลูกค้าเอาเอฟเฟกต์มาให้ตั้งอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพร้อมกับ Cort Solo Series นะครับ แล้วก็เอาเอฟเฟกต์เป็น Zoom G2XFour นะครับ มาพร้อมกับตู้ Marshall นะครับ อันนี้เป็นของน้องอาชินะครับ น้องอาชิก็เอาตู้มาเองนะครับ ให้ผมพยายามตั้งเสียงแล้วก็ calibrate ให้ตัวกีตาร์เอฟเฟกต์มีความเหมาะสมกับตู้ที่น้องเอามานะครับ ซึ่งผมก็ตั้งเสียงให้น้องไปคร่าวๆ น้องเนี่ยบอกว่าอยากได้เสียงแบบจอห์นเมเยอร์แบบมันพอจะเป็นเมเยอร์ได้ไหม ผมก็เลยลองจินตนาการดูว่าแบบ มันจะยังไงนะ เสียงที่ทุกคนได้ยินตอนนี้นะตอนนี้นะครับ เป็นเสียงจากที่ผมเอาไมโครโฟนนะครับจ่อหน้าตู้นะครับ เดี๋ยว มาลองฟังเสียงคร่าวๆกันดูครับ นะครับเสียง clean ก็จะประมาณนี้ครับ นะครับเสียงก็จะประมาณนี้ครับ ครับเสียงคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเอาเอฟเฟกต์มาให้ผมตั้งนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ว่ารายละเอียดอะไรยังไงบ้างนะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยมีค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ